ผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คือ รู้สึกว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ผมค่อนข้างที่จะชอบ แล้วก็ของฟรีนั่นน่ะเป็นของฟรีที่เป็น แบบยังไงเท่ดีอ่ะ ผมก็เลยดีใจแบบสุดๆเลยคือไม่น่าเชื่อว่า ว่าไอคอนเสิร์ตนี้จะมานะฮะก็ วันนี้เราจะมารับเจ้าธงนะฮะ หน้าจอผมอาจจะแหลกๆหน่อยนะฮะเพราะเครื่องผมเก่าแล้วเนาะ สี่จี เอง นี่เนาะวันนี้เราจะมาสอนรับธงอ่าไอ้นี่มาเนาะ Twenty One Pilots คือเราต้องเก็บอ่าเขาเรียกอะไร เก็บอ่าหอกโพไซดอนนะที่เป็นเหรียญให้ครบ สิบแปด อันเนาะซึ่งของผมเนี่ยคือเก็บอันเดียวก็ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันบั๊กเนาะก็ ผมจะพาไปดูเนาะที่ที่แรกน่ะ ก็จะอยู่อ่าตามผมมาเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแหลกหน่อยนะ คือแค่คุณไปเก็บเหรียญน่ะ ก็ได้แล้วเนาะ ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะ ผมไปเก็บอ่า ตรงแถวที่มัน obby อยู่ตรงนั้นน่ะ เห็นไหมตรงนั้นน่ะ นั่นแหละ มันมีเหรียญอยู่นะ ตรงแถวซอกตึกอะ่ะ ซึ่งตอนนั้นผมก็ไปเก็บแล้วผมก็ได้เจ้าสิ่งนี้มานะ เป็นอะไรที่โคตรเท่เลยนะฮะ เป็นอ่าธงเนาะของอ่ามังกร สีฟ้า เข้ากับธีมผมเลยครับ เพราะว่าธีมของผมนี่ก็เป็นสีฟ้าอยู่แล้วเนาะ blue เนาะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็แค่แบบ จะมาบอกวิธีการรับนะ ก็คือให้เราเก็บเหรียญให้ครบ สิบแปด อันเนาะ หรือถ้าใครโชคดีบั๊กหรือว่ามันเป็นของมันเองนะ คือแบบเก็บแค่อันเดียวก็ได้แล้วเนาะ คือในเซิร์ฟเวอร์รวมเนี่ย ถ้าจะไม่ผิด คือมันจะมีบั๊กหนึ่งก็คือเราสามารถเก็บอันเดียวได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นส่วนตัวก็คือเราต้องเก็บให้ครบ สิบแปด อันนะ โอเคนะฮะ ก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับ